ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ เดอะซีรีส์ พายุถล่มเมือง
สภาพสิ่งแวดล้อมเดิมๆของโลกไม่กลับไปแล้วนะลูกนี้ลูกแรกที่กำลังมากขนาดนี้แล้วขึ้นฝั่งนะยังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
มหาอุทกภัย ปี หกเจ็ด
คนเชียงรายเองเขาก็บอกว่าภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยหนักที่สุดในรอบร้อยปี
เรื่องจริง อิงความเชื่อ
รู้สึกว่าน่ากลัวเขาใช้ไม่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 ใช้เครื่องมืออะไรเขาจับด้วยมือเปล่านี่
คาถาล่าจงอาง
ผมเตียงหลายติ้งกับคน อันนี้มันจะมันนุก กันเก้าวงการผมมันหัวนุกไม้เล่นกับงูหัวไม่นุก
โลกร้อนคือส่งผลความร้อนของโลกเปลี่ยนไปสภาพสิ่งแวดล้อมเดิมๆของโลกไม่กลับไปแล้วนะลูกนี้ลูกแรกที่กำลังมากขนาดนี้แล้วขึ้นฝั่งนะยังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอยู่
คนเชียงรายเองเขาก็บอกว่าภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยหนักที่สุดในรอบร้อยปี
หลังจากที่บ้านเราได้ตื่นตัวกับวิกฤตโลกเดือด ภาวะโลกร้อนได้ไม่เท่าไหร่ แล้วกลับต้องเผชิญกับอิทธิพลพายุยางิ ที่แม้จะลดระดับความเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเป็นพายุ depression แต่ก็ยังส่งผลให้หลายพื้นที่ต้องพบเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด จนทำให้ประชาชนต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยในชั่วข้ามคืนเท่านั้น
ไม่เคยเจอลูกอื่นลูกนี้ลูกแรกที่กำลังมากขนาดนี้แล้วขึ้นฝั่งนะยังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอยู่คือเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วทีนี้พอมันอยู่แล้วไม่เคลื่อนตัวด้วยนะอยู่กับที่นั้นนานๆแล้วถึงอ่อนเป็น depression ถึงเป็นหย่อมความเคลื่อนตัวมานะ
หลังจากระดับน้ำท่วมที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังไหลเชี่ยวกราก เจ้าหน้าที่ทหารพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยต้องนำเรือและเจ็ตสกี เร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้านเพราะมีทั้งเด็ก คนชราและผู้ป่วยที่ยังคงอยู่ภายในบ้าน ซึ่งบางรายต้องรอถึง สี่ วัน
นะครับ ห้าวันนะครับ แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้น้ำจะลดลงหรือนะครับ นี่ไม่ได้ทานข้าวมากี่วันแล้วครับ
สามวันแล้วครับผม
ไม่มีใครเข้าหรือว่ายังไง
เข้ามาไม่ได้เลยพี่น้ำนี่ดูระดับน้ำพี่
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วที่ที่ที่ผ่านมาอยู่กันยังไงอะครับ
ก็มีแต่น้ำอะครับผม กินน้ำเปล่าครับ
คนเชียงรายเองเขาก็บอกว่าตอนนี้ภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยหนักที่สุดในรอบร้อยปี ในความที่ปัจจัยอื่นๆทำให้ความรุนแรงของมันเพิ่มจากเดิมเป็นหลายเท่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องพูดคุยกันค่ะ ถ้าเฉพาะน้ำท่วมเนี่ยเราก็อาจจะบริหารจัดการได้ในแบบของน้ำก็คือถ้ามันเกินจากที่เราจะเก็บได้แล้วก็คือเราผันซ้ายผันขวาเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เชียงรายเนี่ยถือว่าไม่เหมือนการท่วมปกติ เพราะว่ามาทั้งน้ำก็มาทั้งโคลนแล้วก็พอหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าโคลนเต็มไปหมดเลยถ้าเราไปดูภาพในช่วงนี้เนี่ยจะดูเป็นพื้นที่ภัยพิบัติจริงๆคือโคลนที่ไหลมาเนี่ยก็ต้องถามว่ามันมาจากไหนนักหนา มันเป็นเรื่องของดินที่โอ้โหไหลจากป่าเขามากองอยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดจาก พื้นที่ต้นน้ำเนี่ยมันไม่มีป่าแล้วมันไม่มีป่าที่จะชะลอน้ำนะคะแล้วก็การกัดเซาะหน้าดินต่างๆการเปลี่ยนแปลงใช้ประโยชน์ที่ดินก็ทำให้มันรุนแรงขึ้นด้วยแล้วก็สิ่งกีดขวางต่างๆคนไปอยู่ในลำน้ำอะไรต่างๆ
หลังน้ำลดชาวบ้านก็พบกับโคลนที่ทับถมสูงเกือบสองเมตรจนทำให้หลายครอบครัวไม่สามารถเข้าไปถึงในตัวบ้านได้เพราะโคลนที่หนาครอบคลุมพื้นที่ทั้งถนนภายในบ้านจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านเกือบ สองแสน ครัวเรือนอีกทั้งยังเป็นอุทกภัยที่รุนแรงที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีชาวเชียงรายจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานเลยครับ
ภัยพิบัติมันน่าจะเกิดได้ถี่ขึ้นแล้วก็ความรุนแรงของมันน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆได้เพราะว่าพฤติกรรมฝนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้คือตกหนักตกแช่ตกหนักตกนานหรือจะตกหนักตกสั้นในพื้นที่เมืองก็แล้วแต่สรุปว่าตกหนักเสมอนะคะ <laughs> นี่คือเรื่องของฝนและยังมีเรื่องของ climate change เนี่ยเรามองแค่ในประเทศเราก็ไม่พอละตอนนี้มันเป็นอิทธิพลใน เรียกว่าในเป็น region อ่ะเป็นภูมิภาค เพราะอย่างรอบนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่ฝนตกในประเทศเรา แต่ยางิไปตกหนักที่พม่า หรือฝนไปตกหนักที่ลาว หรือตกหนักที่จีน ทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะก็ล้วนแต่ส่งผลมาถึงประเทศไทยได้หมด อันนี้ยังไม่นับว่าเดี๋ยวอาจจะมีช่วงปลายปีจะมีฝนตกหนักที่มาเลซึ่งก็จะทำให้นราธิวาสท่วมได้อีกเป็นบางพื้นที่ คือภัยมันรุนแรงขึ้นได้หมด และการที่มองแต่สเกลของประเทศเรารับมือเฉพาะภายในมันไม่พอแล้ว มันต้องขยับไปมากกว่านั้นแล้ว แล้วก็ภาคประชาชนเองเนี่ย เราก็ต้องตระหนักถึงภัยของเราว่า มันใกล้ตัวมาก แล้วมันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แล้วจะหวังพึ่งแต่ภาครัฐอะแน่นอนที่ผ่านมามันไม่พอ ในอนาคตก็ยังหวังไม่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้น อะไรที่ทำได้ก็ต้องทำ
หากเราย้อนกลับไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา เราก็ได้ประสบกับภาวะอุณหภูมิโลกเดือดที่สุดในรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน ปี ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมีความเชื่อมโยงกันแค่ไหน หลายคนตั้งคำถามตามมาว่า แล้วในฤดูกาลหน้าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
ภาวะโลกร้อนก็ใช่ โลกร้อนคือสมดุลความร้อนของโลกเปลี่ยนไป นะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินมากขึ้น นะครับ เป็นตึกรามบ้านช่องถนนหนทางป่าไม้ก็ลดลง สภาพสิ่งแวดล้อมเดิมๆของโลกไม่กลับไปแล้วนะ อุณหภูมิน้ำทะเลก็เฉลี่ยก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้นสมดุลความร้อนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปหมด เพราะฉะนั้นสภาวะอากาศที่มันจะรุนแรงมากที่ไม่เคยปรากฏมันก็มีขึ้นเกิดขึ้นได้เสมอทั่วโลกครับ
เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาภัยพิบัติทางธรรมชาตินับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น มนุษย์อย่างเราควรต้องเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้ากับการถอดบทเรียนจากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อย่าพลาดนะครับ